สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้มาได้ปลาพี่น้องเอ้ย ชมวิวดีกว่า ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดู ชมทะเล <laughs> ดูบรรยากาศธรรมชาติของทะเลดีกว่าพี่น้องนะ ปลาไม่ได้ วันนี้ไม่ได้ปลาสักตัวเลย ดูวิวทิวทัศน์ บรรยากาศธรรมชาติของทะเลอันดามันดีกว่าพี่น้อง สวยๆ งามๆ ถ้าพี่น้องมีโอกาสมาเที่ยวกัน ชมวิว มาดูปะการัง มาเที่ยวชายหาดสวยๆ มาดูประเพณีบ้านๆ ของเขานะพี่น้องนะ ว่าเขาอยู่ยังไง กินยังไง บรรยากาศธรรมชาติของบ้านของเราเกาะยาว อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา <laughs> บ้านเราเกาะยาวอยู่ในเกาะกลางทะเล ระหว่างภูเก็ต กระบี่ กระบี่อยู่ฝั่งตะวันออกของเกาะยาว ภูเก็ตอยู่ฝั่งตะวันตกของเกาะยาวภูเก็ต หรือว่าเกาะยาวเราอยู่หว่างกลางเลย พังงา เรามีที่ท่องเที่ยวมากมาย บรรยากาศสวยๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติดีๆ ทิวทัศน์สวยงาม ถ้ามีเงินมีโอกาสนะ มาท่องมาเที่ยวกัน หลบลมหนอกลมหนาวมาเที่ยว ทะเลบ้านเราอันดามัน <laughs> วันนี้ช่วงนี้บรรยากาศดี สดชื่นดี มาเที่ยวทะเลแล้วอายุจะยืนยาว ได้วิ่งออกชายหาดตามบรรยากาศต่างๆ นะพี่น้องนะ ดูกันแล้วทะเลก็มีบรรยากาศไปอย่างหนึ่งอยู่ ไปเที่ยวทางภาคเหนือภาคอีสานก็เป็นอย่างหนึ่ง มันไม่เหมือนกัน นี่เรามาบรรยากาศมีทิวทัศน์บรรยากาศเป็นสวยๆ งามๆ ธรรมชาติดีๆ เรามีเวลาว่างๆ ก็มาท่องมาเที่ยวนะพี่น้องนะ เรามีภูเขามีทะเล มีชายหาด ถ้าเช้าถ้านักออกกำลังกายก็เช้าๆเราพักที่โรงแรม ลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งออกกำลังกายตามชายหาด ได้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปบนบ้านเขาไปดูประเพณีต่างๆว่าเขาอยู่แบบไหนกินยังไง มีแกงพุงปลา มีขนมจีน มีข้าวยำ โรตี กิน บรรยากาศบ้านๆเขา เราได้เข้าไปชมประเพณีเขา แต่เราวันเที่ยงนะ เราก็ออกหาเที่ยวตามหาดตามอะไรนะพี่น้องนะ ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ <laughs> ช่องทำมาหาแดกนะครับ สวัสดีครับ